สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่หักแพงกันเบิดสู่ผู้สู่คนทางลาวทางไทยและทางต่างประเทศกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเอามื้อนี้ก็พบกับ YouTube สาวแรมเชโนอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้สาวแรมสิพาพ่อแม่พี่น้อง ที่เบิ่งเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเธออู่กันเนาะพ่อพี่น้องเนาะแปลงรถพ่อพี่น้องนะครับเบิ่งรับชมกันเลย อ้าวพอสิตาก็เฮ็ดเวียกมาหนึงเนาะ สิมาตัดนะฮะ เอาสิมาตัดเหล็ก เพิ่นสิมาแปลง หัวบล็อกลมพ่อพี่น้องยิงสว่านนี่เนาะ เอาออกซิจูนเอาเบิ่งนะพ่อพี่น้อง โอ้พ่อพี่น้อง ที่เผาเอาพ่อพี่น้อง แป้งหัวยิงนี่แหละพ่อพี่น้องเอาตัดเอาเนาะ แป้งเล็กพ่อพี่น้องเนาะ เรียบร้อยแล้วพ่อพี่น้อง ใส่เบิ่งแล้วพ่อพี่น้องได้บ่เนาะ แป้งเอาพี่น้อง ตัดแปลงเอาพี่น้องบ่พอดีเนาะ ช่างเฮ็ดได้หมดแหละพ่อพี่น้องแปลงเนาะ แปลงได้หมดแปลงหยังเพิ่นก็แปลงได้หมด เกี่ยวกับเหล็กเกี่ยวกับรถพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ นั่นลุงเพิ่นก็เอาน้ำมาถอกใส่ได้แล้วบัดนี้นะ จุ่มแล้วฮอดพ่อพี่น้อง จุ่มลงเนาะจุ่มใช้น้ำพ่อพี่น้อง แนวยิงพ่อพี่น้อง จุ่มใช้น้ำแล้วเพิ่นสิยิงดินรถออกมา เหล็กก็เหล็กชั้นดีแล้วพ่อพี่น้องเหล็กอันนี้นะ เหล็กเนื้อแข็งพ่อพี่น้อง เพิ่นไม่เฮ็ดใส่กับอันนี้พ่อพี่น้องเอ้ยเหล็กเนื้อแข็งเลย เอา เอาสิลองเฮ็ดเวียกได้บัดนี้ได้ จึ้ม เอาแล้วนี่พ่อพี่น้อง เปิดลมแล้วบัดนี้เนาะ ลมเบิดลมเบิดไปเติมลมเนาะเปิดลมกันลมใหม่ นี่แหละพ่อพี่น้องมันแปลงรถทาวเวอร์นี่กันเนาะ ความรู้หลายจังเฮ็ดได้รถอันนี้พ่อพี่น้องมีแต่ไฟหมดเลยเนาะมีแต่ระบบไฟหมด แล้วก็มีหนังสือมีแต่ตัวหนังสือต่างประเทศเบิดพ่อพี่น้องเอ้ย มีแต่ภาษาเบิดอยู่ในรถอันนี้พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่นี่ก็ เพิ่นก็ อาจเป็นอาจารย์ใหญ่แล้วพี่น้องอยู่นี่เนาะ เดี๋ยวพระอาจารย์ใหญ่ภาษาแล้วภาษาต่างประเทศพี่น้องอยู่นี่เนาะเพิ่นได้หมดเนาะ นี่แหละ นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเรียนจบมาแต่โซเวียตเพิ่นแล้วพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาเฮ็ดเวียกอยู่นี่เนาะ ระบบไฟพ่อแม่พี่น้อง ระบบไฟเนาะ เฮ็ดภาษาเบิดอิหยังกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง ว้าว ตอนนี้สิเอารถตีนรถออกมาพ่อพี่น้อง จานเพิ่นพ่อพี่น้อง จานสิเอาตีนรถออกได้มื้อนี้ได้ เดียวเลยมื้อนี้ สายเดียวเลยมื้อนี้พ่อพี่น้อง <laughs> เดียวก็ได้เพิ่นว่า บวกก้อยกินง่ายกว่านี่อีกเพิ่นว่า <laughs> บวกก้อยกินยังยากเพิ่นว่า <laughs> มาเบิ่งกันพ่อพี่น้องวิธีเพิ่นเอาออกนี่เนาะ ตีนรถออก หันเจอตรวจตรวจตรวจออกมา ตราตราตรงนี้เนาะ นั่น เอาแล้ว น่ะ เอาเรียบร้อยพ่อพี่น้อง จานเพิ่นเฮ็ดเนาะมันยาก เดียวโลด เอาแซงเข้ามาแล้วบัดนี้เนาะ
พี่หนูค่ะ พี่หนูค่ะ
<laughs> แซงเข้ามาแล้ว นี่เนาะพ่อพี่น้องเวลาเพิ่นสิเจาะเพิ่นสิเอาหม้อไผ่ออกไขเอาหม้อไผ่ออกก่อนนี่พ่อพี่น้อง นี่เนาะ ทุกครั้งมันก็สิไขหม้อไผ่นี่แหละออกนี่ เวลาเพิ่นสิจอดรถจอดรางเนาะปลดออกเบิดหม้อไผ่พ่อพี่น้อง เนาะรถด้ามเด้อพี่น้องนี่รถด้ามรถเบอร์ด้ามเบอร์10เนาะ เข้ามาเช้านี้พ่อพี่น้อง เข้ามา แต่เช้าให้แหละพ่อพี่น้อง มื้อนี้แหละ หม้อไผ่เพิ่นสองหน่วยพ่อพี่น้องนี่เนาะเพิ่นสิปลดออก แล้วก็แจอยู่พ่อพี่น้องมาหันหม้อไผ่ออก ปลดหม้อไผ่ <laughs> บ่อ้ายคันเฮาจอดแล้วเฮาบ่ปลดนี่เป็นหยังบัดนี้
ไฟแตก
เออหม้อไผ่แตก อ๋อ นั่นเพิ่นปลดออกแล้ว เอาให้พี่น้องมื้อนี้เนาะเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วพ่อพี่น้องมื้อนี้เนาะรถด้ามพ่อพี่น้องมื้อนี้กันเนาะ ว้าว มาแล้ว ลุงจ่อย เขาจะเข้าไปเอาหินพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะ อ่ะไปแล้ว พอไปเอาหินแล้วพ่อพี่น้อง นี่ด้านนี้พ่อพี่น้อง พอเวอร์พ่อพี่น้องเนาะด้านหลังเด้อพ่อพี่น้องเนาะ ด้านหลังเพิ่นเนาะ เพิ่นย้ายย่างอยู่นี่แหละพ่อพี่น้อง ย้ายลงข้างๆนี่เนาะอันนี้ตอนนี้เนาะ เพิ่นต้มย่างพี่น้องเพิ่นเกียมสีอะไรเนาะ เกียมสีสีดยางเลยเนาะ <laughs> สีดยางเลยพ่อพี่น้อง แป้งยังนะไอ้ทำไม
ลมมัน
ล้มรถ
หัวกับแหนบมันฮัก
เออ เป็นลมรถกันแหนบฮัก เป็นน้อยเนาะพ่อพี่น้อง รถเบอร์13เนาะ สบายดีเด้อสบายดีเด้อพ่อขมับได้ยังไง เมื่อเข้าดาวอยู่ใช่ปีนี้ฮะ
โอ้ บ้านมันเลย
เมื่อบ้านบ่
ลูกเนี่ย
เออ เข้าดาวอยู่ลูกเนาะ สุดท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วว่ะนี่ แปลงรถแปลงร่างมันน้องก็ได้เนาะ มื้อนี้รถด้ามเข้ามา สองคันเนาะ เนาะ เข้ามาเสกสองคันเนาะมื้อนี้เนาะ อ้าวเพิ่นเจียนน็อตไว้ให้เนาะ หัวหน้าเพิ่นเจียนน็อตเนาะ หัวหน้าลงเฮ็ดเวียกเลยเด้อพ่อแม่น้องมื้อนี้เนาะ <laughs> ใช่กัน ขยายความกว้างของเกลียวน็อตเนาะ มา น็อตไปหันสลดนี่แหละพ่อพี่น้องเนาะเห็นเกลียวเอาเนาะ ถ้าน็อตซื้อมาบ่พอดีเนาะเพิ่นก็ปรับเอาได้พ่อแม่พี่น้องสร้างเพิ่นเฮ็ดได้เนาะพ่อแม่เนาะ แปลงไว้นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นเอาเครื่องรถพ่อแม่พี่น้องตัวสั้นๆนะมาหนีบใส่กับ นี่แหละพ่อแม่พี่น้องมันเหล็กที่เพิ่นหั่นอยู่นี่พ่อแม่พี่น้อง หนีบแล้วเพิ่นสิหั่นน็อตออกพ่อแม่พี่น้องเนาะ จังได้ความแรง น็อตจังออกพ่อแม่ไม้ออกมาพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่มาเบิ่งกันพ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิหั่นล่ะ มาเบิ่งกันพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งพอตาชิตาอันนี้ เครื่องรถพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งใกล้ๆกัน หั่นแก้วพ่อแม่พี่น้อง อ่ะนี่พ่อแม่พี่น้องนี่เนาะเครื่องที่เพิ่นหั่นกระแจเมื่อกี้นี่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นหนีบกระแจพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่เนาะ <laughs> รถข้างล่างพ่อแม่พี่น้อง ฝั่งนี้กันเนาะ มีเกียร์เนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ค่ะชื่อเกียร์พ่อแม่พี่น้องเนาะมีเครื่องจักร อ้าวพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เพิ่นน่ะเพิ่นแปลงรถ พาวเวอร์พ่อแม่พี่น้องยายาง สะพานนี่พ่อแม่พี่น้องเนาะ
ได้
นี่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาแปลงนะ เพิ่นน่ะลงแปลงเองเลยมื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง
ระบบไฮดรอลิกระบบไฟระบบสารพัดแหล้ว
เนาะ มีหลายระบบเนาะ <laughs> อ๋อ นะพ่อพี่น้องเนาะหัวหน้าเพิ่นก็เรียนจบมาจากประเทศโซเวียตพู้นเนาะ เนาะมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่แหละ เนาะเอ้ย <laughs> ระบบไฟ เนาะ ระบบไฟระบบไฮดรอลิก มีหลายระบบเลยพ่อพี่น้องเพิ่นว่าคันนี้เนาะ ประเทศโซเวียตคือคันยามนี่หันหนาวบ่พุ่นน่ะอยู่พุ่น
เออก็ยามหนาวเขาเลย
บ่ รถย้ายอาสะพาน ฟาเวอร์เนาะ มันข้างกันพ่อพี่น้อง ฟาเวอร์เนาะ เนาะ เป็นลักษณะนี้แหละพ่อพี่น้องเนาะ เด้อพ่อพี่น้องเนาะนี่เนาะ นี่ได้นี่พ่อพี่น้องเนาะ ด้านข้างนี่ ขีดด้านหน้ากันพ่อพี่น้อง เนาะ มาเบิ่งทางด้านหน้าเด้อพ่อ พะงาบอยู่นี่พ่อพี่น้องด้านหน้าเด้อนี่เนาะ นี่เนาะพ่อพี่น้องเนาะอ้าวเห็นเวียกเห็นงานนี่แหละมื้อพ่อพี่น้องมื้อนี้เนาะ เพิ่นแปลงรถพ่อพี่น้อง เนาะ เอ็นเจอร์โซเลง พี่น้องมื้อนี้ กับหัวหน้าเนาะ ช่วยกันพี่น้องเวียกเห็นงานนี่แหละเนาะ นี่เนาะ เป็นไงกุ้มเลย เอาใกล้ๆกันเลยเนาะ สวยงาม รถ <laughs> รถหัวหน้า หัวหน้าคันสีดำรถคันสีดำนี่รถหัวหน้าใหญ่อยู่นี่แหละพ่อพี่น้องเนาะที่เขาไปกวดเรียกเนาะ เอาพ่อแม่พี่น้องมาคนนี้เนาะสาวแรมก็สิขอกราบลาพ่อแม่พี่น้องกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดติดตามกดกระดิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากสาวแรมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อย่าลืมดูคลิปย้อนหลังกันเด้อพ่อแม่พี่น้องพบกันคลิปหน้ากันเนาะพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี